สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่โมเดลนะครับมอเตอร์ไซค์นี่ คันแรกที่แกะแล้วนะครับ ก็ กล่องเป็นแบบเดียวกันเลยนะอันนี้คือ H2R นะครับเป็นสีดำ คาดลายด้วยสีเขียวนะครับ โครงก็เป็นโครงสีเขียวนะครับเหมือนจริงมากครับ อันนี้เป็นตัวพันนะครับ ล้อหมุนได้นี่ท่อนะครับ4สูบเรียงนะ อย่างเท่เลย ถังน้ำมันก็ สวยนะครับ นี่คันถัดไปนี่เป็น GS 1200นะครับ BMW GS 1200โอ้ย เท่ระเบิดระเบ้อไปเลย แล้ว อันนี้ก็เป็น BMW S 1000 RR โอ้โห สวยมาก มีโซ่นะโอ้สวิงอาร์มก็สวย อันนี้เป็นตัวปี 2018 นะ โอ้เฟี้ยว แล้วอันที่อยู่ในกล่องครับก็คือคันนี้แทนมา ดูกันตรงนี้เลย กล่องก็ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไร มีแค่นี้ นี่ โอ้ ขาตั้ง นี่ ชัดโอ้โหเรียงกันอย่างสวย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย